คลอง4ครับโดยคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลครับอดีตแชมเปี้ยนโลกอดีตยอด muaythai ชื่อดัง สอนด้วยตัวเองเลยครับขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ขอบคุณมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับซอยเกาะเรียน23จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีคุณออมครับพร้อมด้วยคุณนิพาพันธ์พงศถิตดูแลและบริหารงานอยู่ขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับโฟวินศิษย์เจริญทรัพย์กับแอดเทวดาตอสุรัตน์ครับ113ครับถือว่าแหมทั้งคู่ฝีมือจัดอุ้ยล็อกมาจับได้เหนียวเลยนะครับทางด้านโฟวินครับแต่ยังตีไม่ได้กรรมการเลยแยกครับ
ยกนี้นี่มาเดินแล้วครับทางด้านของโฟวินครับ ขยับเปิดเกมบ้างครับหลังจากที่ยืดดูมา2ยกแต่ว่าดูครับแอดเทวดายกนี้ออกมาตั้งรับครับดักจังหวะ2เอาละครับโฟวินไม่สนแล้วครับจังหวะล็อกจังหวะแรกนี่โหเห็นเลยครับว่าแข็งแกร่งเหลือเกินครับล็อกได้เหนียวครับแต่ว่ายังไม่มีจังหวะตีเท่านั้นเองครับ เดินลุยต่อครับทางด้านของโฟวินขยับเข้าไปแต่ว่าดูครับพอเดินเข้าแบบนี้ครับจะเข้าทางแอดเทวดาหรือเปล่าครับแม่
โอ้โหนี่ครับ โอ้โหอ่ะ ว่ากันต่อกลางเวทีโฟวินมาตอนนี้ยกนี้เปิดเกมแล้วครับแอดเทวดานี่ครับโอ้โหอุ้ย
ความรวดเร็วว่องไวนี่ใกล้เคียงกันครับอยู่ที่ว่าอาวุธใครนี่จะแม่นเข้าเป้ามากกว่ากันแหมมันใกล้เชือกใกล้เชือกตีได้ไหมตีได้ไหมคล้องแล้วนะครับทางด้านโฟวินยังไม่ชัดเจนยังไม่ต่อเนื่องครับกรรมการเลยแยกมาสู้กันกลางเวทีครับ
ขยับเดินต่อครับโฟวินยกนี้นี่ตั้งใจออกมาหาเรื่องครับดูครับเปิดเกมแต่ว่าแอดเทวดาครับตั้งรับแต่ว่ามีลูกเจาะยางแล้วครับคอยจุกจิกกวนใจทางด้านของโฟวินครับ แต่ไม่ได้ทำให้โฟวินหยุดเดินได้ครับโฟวินบอกว่ายังอยากมีเรื่องอยู่เอาแล้วครับเดินจับในได้แล้ว มันติดเชือกใกล้เชือกแล้วครับเด้งตีไปทีนึงกรรมการจะยุดเบรกก่อนครับนี่แหละครับพอไปล็อกกันใกล้เชือกครับมันตีไม่ถนัดต้องแยกครับ
นี่ครับมาประเภทวัยรุ่นใจร้อนครับพอโดนเจ็บๆปุ๊บเอาเลยครับตอนนี้เครื่องติดแล้วโฟวิน มาแต่ว่าแอดเทวดาโอ้โหยิงหมัดมานี่ครับมาทั้งบนมาทั้งบนมาทั้งล่างแต่โฟวินโดนแต่ว่าเฉยๆนะคุณออสยังเฉยๆอยู่
อาวุธนี่ค่อนข้างจะจุกจิกกวนใจเลยนะครับสำหรับแอดเทวดาต่อสุรัตน์ครับ หมัดเท้าเข่าศอกนี่ค่อนข้างจะเร็วครับโฟวินก็พยายามจะชวนทะเลาะหาเรื่องเอาหมัดไปมาโดนเจาะล่างคืนมาครับวงในตีนี่ครับมาใช้เหลี่ยมนิดเดียวครับไม่ใช้แรงเยอะใช้เหลี่ยมนิดเดียวครับ
นี่แหละครับเสน่ห์ของ muaythai ครับบางครั้งบางทีครับไม่ต้องใช้พละกำลังเยอะครับ ใช้ประสบการณ์ใช้เหลี่ยมแล้วครับช่วยได้เยอะแล้วครับโฟวินไม่สนครับลุยต่อ ไอเทวดาถีบสกัดติดเบรกไว้ก่อนครับตีกรรเชียงหมุนออกมาโฟวินดีดแข้งซ้ายครับพยายามจะเบียดให้ติดต่อยหมัดเดินเข้าไปจับนายเสียบ ไม่ต่อเนื่องครับกรรมการแยกอีกครั้ง
เปอร์แบงค์แชมป์หาดใหญ่แล้วก็คู่รองชิงแชมป์2เส้นเช่นกันครับชาติพยัคฆ์ชชนะชัยกับก้องเมืองไทยสพงษ์อมร7 มิถุนายนครับที่จะนะสงขลาเรียนเชิญครับ
ตามกันต่อครับยกนี้ยก4มากิ้งลงไปทั้งคู่ครับแต่ว่าโฟวินอยู่ล่างนะครับต้องเดินให้เร็วด้วยครับเพราะว่าแอดเทวดานี่ดูครับมีการเคลื่อนที่ดูโอ้โหเหลี่ยมแม่เหลี่ยมแกพระการจริงๆครับ
แพรวๆครับอันนี้ไม่ใช่ นี่คือแอดเทวดานะไม่ใช่แพรวๆนะครับที่แพรวๆนี่คือเหลี่ยมแล้วครับเดินสับศอกครับทางด้านของโฟวินไม่สนแล้วครับจะกิ้งกี่ครั้งจะล้มกี่หนไม่รู้ครับเดินขึ้นมาลุยสู้ต่อครับ นี่แหละครับแม่ใจเพชรสมชื่อคุณพ่อเขาแล้วครับ ยอดมวยใจเพชรครับเจริญทรัพย์เกตบ้านช่องแต่ว่านี่คือโฟวินครับทายาทเขาเบียดเข้ามาได้ไม่ได้โอ้โหดูครับแข้งขวาได้สวยเกี่ยวในลากพยายามจะลากออกมาครับแต่ว่าดูครับแอดเทวดาไม่ยอมครับทางด้านของโฟวินพยายามจะลากออกมาจากเชือกครับแต่ว่าแอดเทวดานี่ดันเข้าเชือกครับเพื่อให้กรรมการมาแยกครับ
โอ้โหนี่ครับอ่ะมาดูครับนี่ครับเขาบอกว่า ศิลปะไม้ muaythai เดี๋ยวดูครับลูกแกลูกกันลูกแกลูกกันตอนนี้มหาเสียงเฮเริ่มมาแต่ว่าตีกันไม่ถนัดครับอาจารย์ชยุทธแยกก่อน
โฟวิวนี่ตอนนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วครับไปยืนจดจ้องไปใช้ฝีมือนี่จะเหนื่อยหน่อยครับต้องดับเครื่องชนครับอ้าวซ้ายไปครับหมัดมายัดเข่าไปพยายามจะขึ้นคอให้ได้ครับ ตีได้ไหมมาดูแข้งขาของแอดเทวดาครับจุกจิกกวนใจเหลือเกินครับ
นิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆแหละครับแต่ว่ามันทำให้ทางด้านของโฟวินนี่อึดอัดไปหมดแล้วครับเอาละครับเบียดเข้าไปโอ้ยเตะขวาสับศอกขวาตามทันทีครับโฟวินแต่ว่าดูครับแอดเทวดายัดขวาคืนมาโฟวินเริ่มแรงขึ้นมาครับขวางหน้าได้เอาแล้วครับแม่มีเฮแอดเทวดาพยายามจะล็อกครับโฟวินแม่จังหวะนี้ครับ พยายามจะบิดเขาให้ลงแต่ว่าตัวเองดันเสียหลักล้มลงไปเองครับ
โอ้โหครับมาบิดเขาแต่เราล้มเองไม่สนชนเข้าไปติดเข้าไปโฟวินโอ้แต่ว่าแอดเทวดาครับนี่ครับ โอ้โหตอนนี้มาชักชกชักจะปวดหัวแล้วครับโฟวิน
นิ่งเหลือเกินนะครับแอดเทวดา ไม่ตกใจครับแยบ บวกไปบวกไปตอนนี้ต้องอาศัยความหนักแล้วนะครับโฟวินว่าความเร็วนี่ เริ่มจะเห็นแล้วนะครับว่าแอดเทวดาเร็วกว่าจังหวะหนึ่งครับ
ต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้ครับทางด้านของโฟวินครับ ดูแล้วก็ยังมีโอกาสมีหนทางแล้วครับเพราะว่าโฟวินเองนี่ยังไม่ยอมครับโอ้โหแอดเทวดาเตะเจาะยางเข้าไปครับโฟวินเนี่ยครับแม่เดินเข้าไปยื่นมือยาวๆนี่ตั้งใจสับศอกแน่นอนแล้วครับแต่ว่าจังหวะมันไม่มีครับ พยายามเดินหาจังหวะให้ตัวเองครับทางด้านของโฟวิน
อยู่ในช่วงท้ายๆยก4นะครับเดี๋ยวต้องดูครับรางวัลพิเศษจากพี่ๆแฟนหมัดมวยใจดีนี่มาอัดฉีดพิเศษออกมาจะเท่าไหร่แต่ตอนนี้ มาคืออุ้ยเอาแล้วครับมาได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น หมดยกก่อนครับให้เกียรติเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับของรายการศึกเพชรยินดีพร้อมด้วยรายการมวยมันวันศุกร์ขอบคุณท่านพลโทอนันต์ศักดิ์ลักษณะละไม้ครับท่านประธานที่ปรึกษาของบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภานุพงศ์ทิพยเสวตครับอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีนะครับที่ปรึกษาเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดพร้อมด้วยคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถครับที่ปรึกษาเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ยังเหลือเวลาอีกเกือบ3 นาทีนะครับให้โฟวินนี่มาวัดดวงนะครับ ตอนนี้ของหนักต้องมาแล้วครับเพราะว่าจังหวะดูว่าแหมเป็นรองแอดเทวดาพอสมควรครับ ดูไวเหลือเกินครับแอดเทวดาแล้วไม่ได้ เนี่ยครับไม่ใช่ถอยอย่างเดียวนะครับมีหมัดหน้านี่คอยกระแทกรบกวนโฟวินมาตลอดครับ
ปวดอย่าว่าแต่ปวดหัวครับแบบนี้ปวดกระบาลครับทางด้านของโฟวินครับ จังหวะจะถึงดูครับหนีไปอีกแล้วครับอ่ะศอกซ้ายได้เนี่ยครับพอโดนได้ทีหนึ่งไม่ต่อเนื่องครับไอ้เทวดานี่ล็อกไว้เลยครับ ล็อกแล้วก็ดึงเกมดึงเวลาให้กรรมการแยกครับเนี่ยครับ ได้ผ่อนหายใจอีกยาวๆแล้วครับ เดินต่อครับโฟวินพยายามหา โอกาสให้กับตัวเองครับต้องชื่นชมแล้วครับ นี่ครับยังไม่ยอมครับศอกขวามาเรื่อยๆตามด้วยแข้งขวาไอ้เทวดาเกี่ยวครับหลุดออกมานอกเชือกนู่นเลยครับแม่
โอ้โหนี่ครับ อ่ะเวลาอีกประมาณครึ่งยกครับโฟวิน มาเดี๋ยวต้องดูครับมาจิ้มกำปั้นไป นี่ครับมาตอนนี้กองเชียร์ฝ่ายแดงบอกมาขออย่างน้อยก็ก้านคอสิครับเด็ดขาดดีครับมาเตะก้านคอหล่นลงไปนี่ไม่ว่าใครเตะได้นะครับทางแอนตาซินครับแล้วก็เจเจปอไก่ชนนะครับจะมอบรางวัลพิเศษให้อย่างละ 10,000 บาทครับแอนตาซินให้ 10,000 บาทเจเจปอไก่ชนให้อีก 10,000 บาทถ้าเตะก้านคอน็อกคู่ต่อสู้ลงมาได้เดี๋ยวต้องดูครับจะมีหรือเปล่า โฟวินจะเตะได้หรือว่าแอดเทวดาจะเตะได้ครับ
พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับโฟวินนะครับพยายามจะงัดหมัดงัดศอกมา ทั้งที่พื้นเพไม่ใช่มวยประเภทอาวุธหนักนะครับแต่ว่าจังหวะเป็นรองก็ต้องเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแผนครับ
แกเตะเชือกล้มไป2ทีแล้วครับโฟวินนี่แหละครับความพยายามครับมุ่งมั่นตั้งใจมากครับ แต่ว่าจังหวะวันนี้ครับเป็นทางด้านของแอดเทวดาที่คุมเกมไว้ได้แล้วครับเหลืออีก40วินาทีครับดูครับว่าโฟวินจะทำได้หรือไม่ครับเจ้าตัวนี้ยังไม่ยอมครับดูครับ เดินเข้าไปอาวุธนำไม่มีก็จริงแต่ว่าอยู่ใกล้ๆและหาจังหวะครับดูครับเนี่ยพยายามจะดึงออกมาเพื่อที่จะสับศอกแต่ว่าแอดเทวดารู้ทันครับบอกผมรู้ทันครับจังหวะนี้ล็อกไว้ก่อน
ว่าวันนี้น่าปวดหัวแทนไฟแดงครับโฟวิน มาก็นี่ครับมากินจังหวะกันอยู่นิดนึงแหละครับ คิดช้าทำช้ากว่าแอดเทวดานิดหนึ่งครับแต่ว่าลูกอื่นนี่สู้ได้ดีครับ เนี่ยครับมาดูครับ5ยกนี่แกพยายามเดินทำตลอดพละกำลังนี่หายห่วงครับมายังมีเหลือเฟืออยู่แต่ว่าออกอาวุธถนัดไม่ได้เท่านั้นเองครับ อ่ะหมดยกสุดท้ายครับอ่ะเดี๋ยวเราดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ วันนี้ก็ชกกันสนุกแล้วครับ โฟวินมรัตนบัณฑิตกับไฟแดงนะครับกับแอดเทวดาต่อสุรัตน์ นะครับอาจารย์ชัยยุทธก็เดินไปรับใบให้คะแนนครับ เดี๋ยวดูครับการตัดสินชูมืออย่างเป็นทางการครับจะหันไปทางด้านมุมไหน ท่านผู้ตัดสินหันไปชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับแอดเทวดาต่อสุรัตน์วันนี้เอาชนะคะแนนโฟวินมรัตนบัณฑิตแบบสนุกเลยทีเดียวตอนนี้เราพักคู่เดียวครับเดี๋ยวมาชมคู่ต่อไปครับรองคู่เอกฟ้าประธานกับฉายแสงครับ